เพลาท้ายเส้นนี้นะคะ เป็นเพลาท้าย DAIHATSU S200 นะคะสำหรับเพลาท้ายรุ่นนี้นะคะ ความกว้างของเพลาค่ะ วัดจากด้านหลังแผ่นเบรกด้านนี้ไปถึงหนึ่งด้านค่ะจะกว้างอยู่ที่ประมาณ 125 เซนติเมตรนะคะ ระยะห่างรูน็อตของเพลารุ่นนี้เป็นแบบ 4 รู 100 นะคะ สำหรับตัวเพลาท้ายเส้นนี้นะคะ จะพิเศษนิดนึงนะคะ เป็นเพลาท้ายแบบใช้แหนบมีสายเบรกมือแล้วก็เป็นรุ่นที่มีสายเบรก ABS นะคะ ตัวนี้ลูกค้า request มานะคะ แล้วก็ตัวแป้นฝั่งเพลานะคะ ทางร้านมายึดติดไปให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนจะส่งทางร้านจะถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายออกจนหมดก่อน ลูกค้าอย่าลืมเติมน้ำมันเฟืองท้ายประมาณ 1 ลิตรก่อนใช้งานนะคะ เราหมุนให้ดูการทำงานของลูกเฟืองนะคะ ลูกเฟืองสามารถทำงานได้ปกติไม่มีติดขัดนะคะ ด้านในของลูกเบรกทั้งสองด้านมีผ้าเบรกและแม่พับเบรกตามสภาพเก่าญี่ปุ่นติดไว้ให้นะคะ สินค้าสามารถจะส่งได้ทั่วประเทศนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถทักแชทได้เลยนะคะ